สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง PuenKMH นะครับ ตอนแรกผมไม่ได้อัดไอ้ช่วงตอนแรกคลิปไปนะครับ เพราะว่าผมลืมกดอัด เพราะฉะนั้นคุณก็ ไปดูตอนเริ่มเกมเลยนะครับ ตัดคลิปครับผม ตัดไปตอนเริ่มเกมเลย เจอกันครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในแมปกันแล้ว เราจะลงไหนกัน ไหน มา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 
ไปตรงนั้น
จะลงไหน ลงบราซิเลียไหม
ไปตรงนั้น
บราซิเลียเลย ไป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 กัน
ตรงนี้ เตรียมตัวไว้ ไปตรงนั้น
โอ้อย่างเยอะ โคตรเยอะ แม่บาที่นี่
ได้ปืนแล้ว
ไอ้ป้องบอกลงตรงนี้ เฮ้ย เอาก้ามาเหรอครับคุณ
ไปตรงนั้น
มาคุณคุณ มามาเอาเท้าขึ้นสเก็ตบอร์ดไหม โอ้ลาลา เฮ้ย มันชุบกันอยู่อ่ะ ไปไปดูกันว่าผมจะได้เกิดไหม
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณอย่าดิคุณโอ้ เร็วดิ โอ้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
<laughs>
มันจะจับทุกที่ทุกทางเลยเหรอเอาจริงดิ พี่ออกไหนพ่อล่ะ
ย่าผมได้เกิดแล้วท่านผู้ชม
ได้ปืนแล้ว
ตาย
ผมจะไปลง ลงหินอ่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้แข่งกันเลย เพราะไม่ว่ามีคนแน่นอน ใช่ผมชอบตีหิน ฟาร์มเบล <laughs>
แต่ผมชอบ
ตีหินตีหินโยนหินไปโดนเพื่อน เพื่อนหัวแตกเข้าโรงพยาบาลตาย
โอ๊ยไม่น่าชุบ
ถ้าเจษฎาตายคนแรก ตายโง่
ไม่น่าชุบ
ตายโง่
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟครับตีกอล์ฟ
แอคเลยครับ แอคใส่เพื่อนผม ไปกัน
คุณถ้าคุณตายอีกผมไม่ชุบอีกแล้วนะ เอาแล้วตอนกะว่าจะจะ แล้วตอนพี่ต่อจะชุบเพื่อนอ่ะพี่ต่อโคตรลีลาเลย ยังไม่ได้พูด
<laughs> เอาไป เอ้าอุตส่าห์ชุบมาพูดงี้อีก
หัวเราะเลยตอนคุณตาย
<laughs> ยิ้มพอดีนั่งจอยิ้ม
ผมบอกก่อน
คุณมาตีหินกับผมดิไม่มีใครเลย
คุณมาตีตีปั๊บกับผม คุณบอกว่าใครตายคนแรกเท่ากับกากแล้วคุณตายคนแรก
อ้าว
ไม่เชื่อ ผมไม่ได้ตายคนแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คลิปรีเพย์ดูน่าจะผมมั้ง หลักฐาน
ไหนล่ะ แต่ผมไม่มี พูดมาดิ เอาไม่พูด
หลักฐานคือ เอ ศูนย์ แปด เก้า
เอาแล้วพูดทำไมผมมีหลักฐานนะ
เออเออเล่นเถอะเล่นเถอะ
โอ้ย
เกมอะไรมันต้องเถียงกันขนาดนี้ด้วยเนี่ยผมอยากรู้เนี่ยไอ้ Free Fire เนี่ย
เร็วๆ รีบตายดิ บัตรสี่ร้อยมันจะหาย
โอเคครับคุณแล้วเราก็ต้อง โอ้ no ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วฮะเกมมันจะเริ่มจบจบตอนสิบสี่นาที
ผมเอากระทะ แล้วจะวาง
ก็หมดกัน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ก็เป็น
เอ้ยคุณหาคุณหาแสงเหรอ เออใครชุบวงอยู่ตรงนั้นนะ
ต่อ
ไปตรงนั้น
อะไรก็ไม่รู้ล่อคน
เออคุณโคตรหาแสงเลย
แล้วก็ตาย
ใครคิดว่า ใครคิดว่าพี่ต่อหาแสงกดเลขหนึ่งมาเลยในคอมเมนต์ เออ ใครคิดว่าพี่ต่อแบบโง่ พิมพ์มาเลย
แอมดอก
โอ้ยตั้งไอ้บอลวางโขบอีก โอ้โหบอกผมไม่มี skill นี่ผม บีบเลย บีบเลย บีบเลย
ตีกอล์ฟไป
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ไม่มี skill เอ้ยขอซองขอซองยาว เอ้ยจะชนทำไมอ่ะ
คุณยิงรถ
เออ โอ้
เอาเอา
<laughs> เสียงระเบิด
ใช่
ไปตรงนั้น
ไปไหนไปไหน เอ้ยผมว่าอยู่ตรงนี้นี่แหละกลางวงกลางวง เราอยู่ตรงนี้นี่แหละกลางวง
รับทราบ
เอ้ยเจษฎาคุณอยู่ตรงนี้แหละมันกลางวง เจริญ
เมื่อกี้ตายไปสองรอบ
ใครยิงอะไรเนี่ยอยากรู้ ยิงหาคน
ว่าเราห้องกับพี่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไม โอ้ รับรับเลย
ผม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 ต้องไม่เดี๋ยวผมจะอยู่นี่แหละมันกลางวงมันได้
กลาง
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ไม่มันกลางวงแล้ว หรือเราจะขึ้นที่สูงล่ะได้เปรียบ
คนที่สูงนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวขอขอดูวงต่อไปก่อน ขอดูวงต่อไป
ไปตรงนั้น
โอ้เอ้ยเราติดวงเราเราไปกลางวงไหม
ไปกลางวงอ่าขี่รถมา
ไปไปกลาง
นี่ ตรงนี้ กลางวงโลกนะ
ไปไป ตรงนี้เดี๋ยวบังให้เฮ้ยรับพี่ต่อด้วย
ไปตรงนั้น
mark แล้ว mark แล้ว
อ่า
เฮ้ยหรือจะไปห้องน้ำดีห้องน้ำไหม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำ เฮ้ยอย่ามาจอดรถไว้ด้านหน้าดิ มันอยากรู้เลยว่าเราอยู่นี่จอดรถไว้ตรงเนี้ย
เอ้ยใครขอ airdrop
ขับรถไปไว้ที่อื่นพอพอแค่นั้นแหละ เฮ้ยวิ่งกลับไปวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา เออใครมันรัดไอ้ดอกอ่ะ
อาจติโกเลมเดินเข้ามาคนเดียวไม่มี
ลองลอง เอ้ยไปแอบดิจะเดินออกไปทำไม
มีที่ซ่อมเกาะไหม
ไปแอบแอบไม่มี ดูนิ่งดี ไปคุณ
จ้า จ้ามาจ้า เออ นี่ดูนี่ดูนี่
เออ
ดูไว้ดูไว้นี่ใครท้าหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ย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 คนใกล้คนใกล้คนคนใกล้คนใกล้
เข้ามาดู
โอ้ยเยอะจริง
เข้ามาเข้ามา
โอ้ยบอกฆ่าดิแม็กเขาไม่ได้ปิดปิดปิด โอ้ย
คูลดาวน์อยู่
เอา
เข้าด้วย ไปอัดกันในห้องน้ำ
ขึ้นรถแล้ว
อัดปลากระป๋อง มันปลากระป๋อง
อุ้ยเราอยู่วงได้พอดีเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บ
แบบ ลองรัก ย่องย่อง เรารอให้สู้เสร็จก่อนรอรอให้เขาสู้เสร็จก่อนนะครับเราค่อยออกไป
ก่อน เกาะผมแตก
ผมมีกอฟฟี่
เต้นล้อเต้นล้อ
ไม่เอาไม่ต้องเต้นย่อย่อย่อ
ล้อ
โอ้ไอวอลเริ่มแตกแล้ว
อายุ เอา จริงด้วย ใช้ได้ผล
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันสู้เสร็จรอมันสู้เสร็จเราค่อยออกไป
เฮ้ยเลยเท่าไหร่
เหลืออีกสิบเอ็ดคน
ไม่ ถ้าเฮ้ยเลยกี่คน
เฮ้ยเฮ้ย ไอวอลหลุด ไปกัน อยู่ยาวๆผม สิบคนละสิบคนละ
พอเดี๋ยวผมอันไว้หมด มาแล้วมาต่อ
ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรให้นะดูทรง เฮ้ยผมขอดูหน่อยดิ
ไม่มีคนใกล้ โอ้พี่ไอดี
เอ้ยมีคนมา
ไอดีไอดีนี่
มาแล้วมาแล้ว
ไอวง
เฮ้ยลงมาลงมาเฮ้ยเฮ้ยได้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 
เฮ้ยเฮ้ยดูพอดี พอดี โอ้พอดี
พร้อมยังรอรอเขาสู้เสร็จครับอ่าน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 ่าเข้ามาละเข้ามาละเต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว เตรียมตัวเตรียมตัว สามสองหนึ่ง มันตี
Double kill.
โอ้ย มีคนจะมี โอเคตอนนี้เราได้ที่เท่าไหร่
ที่สี่
ดูดูสิ โอ้ โอ้ยเราบวกยี่สิบแปดครับผม เราได้ที่สี่ไปนะรอบนี้ผมก็เอาที่สี่ก็พอที่หนึ่งทุกครั้งมันก็แบบปวดหัว ไม่ใช่หรอกมั้งโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะ ด้วยนะครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ ดูเยอะๆแล้วกันครับขอให้ถึงสามร้อย วิว แล้วก็ขอไลค์เยอะๆด้วยอุ้ยยุงตัวโคตรใหญ่ อุ้ยเลือดเต็มเลยมันดูดเลือดไปแล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบายบายครับผม